นะครับว่าในช่วงแรกนี้นะครับจะเป็นพิธีเปิด หอสมุดแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมทำบุญวิทยาเขตแม่สารวมถึงทำบุญหอสมุดแม่สาแห่งนี้นะครับบริเวณชั้น2ของหอสมุดนะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จพิธีจะได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันในภาคบ่ายนะครับคณะวิทยาการจัดการมีความยินดีที่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้ร่วมแห่เทียนพรรษาไปยังวัดแม่สาหลวงนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่คณะวิทยาการจัดการได้ร่วมกันปฏิบัติมาเป็นธรรมเนียมทุกๆปีแม่สานะครับคณะ วิทยาการจัดการจึงได้เตรียมในวันแห่งความยินดีวันนี้นะครับ ในวันที่อากาศก็ดีดีนะครับ ในขณะเดียวกันนี้นะครับ จะได้ขอนำทุกท่านได้ชมการแสดงในชื่อชุดว่านาฏยะบุปผาครับขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมครับ
ราชภัฏ เชียงใหม่เจ้า ม น สถิตเสถียรปัญญา ก่อ คุ้มภัยชาติป่า รมีบาทจอมผไทย สร้างปราชญ์พญา สู่แคว้น เวียง
เราเขียนเลยมี50 คน เพราะว่ารายชื่อมัน เข้าไป ก่อน ไม่มีชื่อติด แล้วก็เขาพูดอาจารย์ให้ ได้เขาก็เขียนชื่อ ก็เอา แล้วก็ ใครจะมีการแจกแล้วก็ทำ ก็อยู่ที่แต่ที่19ที่พูดถึงเรื่อง ก็เขียนข้างบนเพราะว่ามันต้องไม่มี แล้วก็ เขาบอกว่าถ้าพูด กี่ตามกำลัง ให้ทำสัญญา ต้องใช้คำว่า
นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามสิ่งดีสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อากาศวันนี้ดีมากๆทีเดียวนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งสถานที่แห่งใหม่แห่งนี้รวมไปถึงทั้งวิทยาเขตแม่สานะครับและทุกท่านมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับทุกท่านก็ได้รับความเป็นสิริมงคลร่วมกันนะครับในเขตพื้นที่วิทยาเขตแม่สาแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่นักศึกษาจะรอกลับจะรอรถขี่มอเตอร์ไซค์กลับไม่ได้ก็อยู่เต็มศาลาทีเดียวครับแล้วก็บรรยากาศตรงนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ดีทีเดียวครับนะครับก็ได้ปรับเป็นพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียนซึ่งเราเตรียมขานรับในส่วนของในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับทุกจุดในพื้นที่วิทยาเขตแม่สาสามารถที่เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ซึ่งบริเวณ ร่มสักนะครับได้บริเวณในเร็วๆนี้เราอาจจะเตรียมพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นเป็นลานที่มีความสำคัญแล้วก็ในขณะนี้คณะวิทยาการจัดการก็ได้เริ่มนะครับสร้างจุดการเรียนรู้ซึ่งเรากำหนดให้จุดนั้นเป็นจุดเรียนรู้นะครับให้นักศึกษาได้เรียนรู้นอกห้องเรียนบริเวณใต้ร่มสักจะมีจุดที่นั่งร่มไม้นะครับใต้ร่มสักจะอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งบริเวณพื้นที่หอสมุดเก่าคณะวิทยาการจัดการก็ไม่ได้ทิ้งร้างไว้นะครับในขณะนี้พร้อมที่เป็นศูนย์เรียนรู้ซึ่งก็ได้ปรับ ชุมชนบริเวณที่อยู่พื้นที่วิทยาเขตของเราครับประกาศตนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคนดีนะครับทุกส่วนในชุมชนตรงนี้มีทุกสิ่งที่จะสนับสนุนภารกิจของมหาวิทยาลัยและเราจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่อยู่ติดกับชุมชนขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองเดช วงศ์หล้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รับคำกล่าวรายงานของท่าน จากท่านคณบดีครับและขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุณีคณบดีคณะวิทยาการ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในนามของผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายหอสมุดแม่สาและพิธีทำบุญคณะวิทยาการจัดการในวันนี้ขออนุมัติมหาวิทยาลัยจัดสร้างขึ้นด้วยงบประมาณ 4,370,000 สา บัดนี้ในส่วนของการก่อสร้างทั้งสองส่วนได้ดำเนินการเสร็จสิ้นและก็พร้อมสำหรับการใช้งานนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะวิทยาการจัดการคณะจึงได้จัดพิธีเปิดป้ายหอสมุดแม่สาและทำบุญคณะวิทยาการจัดการขึ้น
ไงครับหลวงพ่อไว้เนอะ เอาดีๆก็ถาดีๆ โอ้ หลวงพ่อผมเคยขึ้นเชื่อ เอาพ้นๆหน่อย ไปเถิดบุญ สั้น
มีลำไยสดๆจากสวนแม่สาเลยนะครับวันนี้ถ้าหากท่านไม่ได้ทานกลับไปนี้มาไม่ถึงแม่สานะครับ ก็เดินนำไปในส่วนหนึ่งตั้งแต่ในลำดับนี้นะครับจะได้ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองเดช วงศ์หล้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับท่านได้กล่าวนะครับใน ฐานะประธานนะครับได้กล่าวเปิดงานและในส่วนของการที่กล่าวกับครอบครัวคณะวิทยาการจัดการขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
ครับท่านคณบดีท่านผู้บริหารนะครับนักศึกษาและบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการครับ ครับผมคิดว่าวันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่อยู่ในความทรงจำของชาวคณะ วิทยาการจัดการนะครับจะเป็นวันแห่งความสุขวันแห่งประวัติศาสตร์ ที่พวกเราหลายๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คงจะมีความรู้สึกและจำสิ่งนี้ตลอดไป ครับวันนี้นอกจากจะเป็นวันที่เราคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ เราได้จัดสิ่งที่ดีงามให้กับบุคลากรของเราก็คือห้องสมุด ก็คือบุญกุศล และคือสิ่งที่เป็นสิริมงคลและวันนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้บริหารจากหน่วยงานอื่นมาร่วมหลายท่านนะครับตั้งแต่ท่านกมลรักสวนนะครับท่านสรินนะครับท่านประพันธ์ท่านทวีศักดิ์นะครับแล้วก็มี แขกที่ พิเศษก็ท่านมนตรีนะครับ ครับก็มีท่านผู้บริหารของเรานะครับตั้งแต่ท่านคณบดีท่านผู้อำนวยการทุกท่านหลายๆฝ่ายเกือบทุกหน่วยงานนะครับทั้งหน่วยงานจัดการศึกษาและหน่วยงานสนับสนุน ครับตรงนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นว่าคณะวิทยาการจัดการนั้นเป็นคณะหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษานะครับ สามารถที่จะสร้างสิ่งต่างๆที่ในองค์กรตัวเองและได้เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ ความจริงคณะวิทยาการจัดการนั้นก็เป็นคณะหนึ่งนะครับที่ได้ เป็นพื้นที่ของการจัดการศึกษานั้นก็มีการสอบถามหลายคณะว่าคณะไหนแรกคณะวิทยาการจัดการนะครับถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นก็คือท่านคณบดีอนันตชัยก็ได้รับอาสาเข้ามาครับหลังจากนั้นลำดับไม่ทราบไม่ว่าจะเป็นท่านคณบดีสุพรคณบดีไพศาลและจนถึงวันนี้คือท่านคณบดีสุกัญญา ก็ได้เริ่มสืบทอดนะครับในสภาพสิ่งที่เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างดีแม้แต่นักศึกษาครับก็ต้องมาถึงมหาวิทยาลัยแล้วก็ต้องเดินทางมาเรียนที่แม่สาเมื่อมาเรียนแล้วสิ่งความสมบูรณ์เหมือนที่เวียงบัวแต่สิ่งหนึ่งต้องขอชื่นชมผู้บริหารคณาจารย์ที่ต้องการให้คณะวิทยาการจัดการของเรานั้นเป็นคณะที่ถือว่าได้มาตรฐานอันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการในเรื่องของพันธกิจขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมหาวิทยาลัยต้องขออภัยครับเนื่องจากภารกิจหลายอย่างบางครั้งเราก็อาจจะมองเหมือนกับไกลปืนเที่ยงเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาดูมาเกตด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็เกิดจากการที่ร้องขอของทางคณบดีกับทีมบริหารว่านักศึกษาตรงนี้ไม่ได้ยังขาดอะไรหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ความรู้สึกวันนี้พอมาเห็นวันนี้แล้วสิ่งต่างๆถ้าเรามาเห็นตรงนี้ว่าถ้าเราไม่ได้มีสิ่งนี้ให้กับคณะวิทยาการจัดการเลยนะผมคิดว่าตัวผมเองและทีมผู้บริหารของเราเนี่ยก็คงจะรู้สึกเสียใจนะครับพอเห็นบรรยากาศในวันนี้ก็ดีใจผมว่าหลายท่านที่มาเห็นวันนี้นะครับต่อไปเราก็จะเห็นโรงอาหารที่สวยนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างตามมาอีกนะครับผมเชื่อว่านักศึกษาทุกคนที่มาเรียนที่นี่ซึ่งที่การบดีต้องขอขอบคุณนะครับพวกเราที่โดยเฉพาะพวกปี 3 ปี 4 ต้องเสียสละแล้วก็นั่งรถมาที่นี่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอสัญญานะครับที่สัญญานี่คือ คณบดีนะครับจะสัญญาว่าจะพยายามทำอะไรให้ดีที่สุดที่พวกเรานะครับได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับที่เป็นประสบการณ์ชีวิตไม่น้อยหน้ากว่าเพื่อนๆที่เรียนอยู่ที่เวียงบัวนะครับอันนี้ก็คงจะพัฒนาให้ดีตามลำดับที่ผ่านมาก็มีข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็ ครับอันนี้อันหนึ่งห้องสมุดตรงนี้ถ้ามองดูแล้วกำลังใจนะครับและคิดว่าเราคงจะช่วยกันทำต่อไปให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เป็นไปตามที่จะเกิดคุณภาพทางการศึกษาต่อไปครับขอขอบคุณท่านผู้บริหารท่านผู้โสนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ท่านผู้บริหารนะครับที่ไม่ได้ติดภารกิจได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอขอบคุณชาวคณะวิทยาการจัดการทั้งหมดนะครับที่ภายใต้การนำของท่านสุกัญญาในครั้งนี้ที่ท่านได้ทำสิ่งที่ดีที่งาม เป็นตัวสถาบันคณะหนึ่งเชิดชูนะครับเป็นคณะหนึ่งที่สร้างอะไรหลายๆอย่างที่เป็นแบบอย่างให้กับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่ได้สร้างสิ่งที่ดีงามต่างๆได้ตอบสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยขอขอบคุณนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการซึ่งเป็น สาขาคณะที่นะครับที่อธิการอาจจะกล่าวไว้ว่าเป็นคณะที่เป็นตัวแทนที่ดีของมหาวิทยาลัยก็ขอให้ทุกท่านได้มีกำลังใจและก็ทำสิ่งที่ดีงามตลอดไปครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ดร.เรืองเดช วงศ์หล้า อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏคณาจารย์บุคลากรนักศึกษานะครับ ข้างบนมีที่นั่งเตรียมไว้นะครับมีเป็นเก้าอี้นะครับ ไม่ต้องกลัวได้นั่งพื้นนะครับ
อ๋อ ทั้งหมด แม่สานะครับ หลายวัดเลยนะครับ อ๋อ หลายวัด อ๋อครับครับครับ ก็กราบนมัสการขอบพระคุณครับปัจจัย ต่างๆ ครับครับ
สกุณีครับท่านคณบดีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับ
ประนมมือขึ้นแล้วกราบพระพร้อมกัน และกล่าว คำ ถวาย ดอกไม้ธูปเทียนและนมัสการพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลเป็นลำดับต่อไปนะครับผม มินา สกาเล นะ พุทธังอภิปูชยามะ มังอภิปูชยา มะ อิมินาสกาเล นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ มัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ มิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขา
ทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง มะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปทา
วิปัตติปะฏิภาหายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะภยาวินาสายะ ปะริตตัง พุทธมังคะลัง
เมตัง สะเมตา ภะทันตา Avijitacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sambuddhe aṭṭhavīsañca
dvādasañca sahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe dvattiṃsate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sabbe visuddhasīladiṭṭhino. Ādarena sadā savatthuttaya sabbe namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.
Asevanā ca bālānaṃ
maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā saṅgaho anavajjā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaṅgalasuttaṃ.
Iti Bhikkhave
Vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, yaṃ balaṃ arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ,
rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Ārogyamaparamā lābhā,
santoti paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.
ครับ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ก็จบลงไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปจะได้กล่าวคำสุมาประทานสักเล็กน้อย หลังจากนั้นจะได้ถวาย Vandāmi sabbavatthudānaṃ sabbadosaṃ khamatha me bhante. Suṇantu bhonto devā nāgarājānamāgaphalā dharaṇī ca kuṭṭhamātitimā bhidānā āvāsā rakkhati pitā mātā pupphakāra devā modantu puññaṃ varadānaṃ seṭṭho tasmā tumhe mahatiṃ vijayo sambodhimāgacchiṃ va anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Kāyadvāre vacīyaṃ atītadosaṃ anāgatadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ na khamantu no.
ครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ เดี๋ยวจะมีคำกล่าวถวายสังฆทานนะครับ
กล่าวคำ Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni pūjayāma. Sādhu no bhante bhikkhu paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับของตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ขอเชิญถวายครับ การนะครับ ให้ถวายปัจจัยพระพุทธนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์กมล รักสวนครับ ท่านอาจารย์อาวุโสนะครับ อดีตรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ได้ถวายปัจจัยพระประธานสงฆ์ครับ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์พรพิมล กาบบัว รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณสุนี พนันตาครับ ผู้อำนวยการกองกลางครับ และขอกราบเรียนเชิญคุณเสาคำ เมืองแก้วครับ ทะเบียน ขอกราบเรียนเชิญครับ ถ้าได้พร้อมแล้ว
Mahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso
Sabbītiyo vivajjantu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, āyu vaṇṇo sukhaṃ Vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā santu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu
mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano,
evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkharaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇe.